สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องมาดามเพี๊ยชอีกแล้วนะคะ แนะนำตัวกันเพียสค่ะ
อาลีค่ะ
<laughs> เผื่อใครเพิ่งเคยมาดูช่องเราไงนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ช่องเรามีแคมเปญรีวิวฟรีนะคะ ฝากร้านกับมาดามเพี๊ยชนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของโควิด
ใช่ค่ะ
ทำให้ร้านทุกร้านเนี่ยไม่สามารถที่จะไปนั่งทานที่ร้านได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีแบบว่า Delivery ก็เลยอยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะให้คุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ ได้แบบโปรโมทหรือว่าโฆษณาสินค้านั่นเอง ซึ่งก็ได้ผลการตอบรับดีมาก อันนี้จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อี พี แรกเราก็พาไปกินหมูสเต๊ะปอเปี๊ยะทอดกุ้ยช่าย อี พี ที่สองก็แบบบัวลอยน้ำขิงเต้าหวยเต้าทึงเยาวราช มา อี พี นี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่นั่นเองค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนกันกับร้าน
กุ้ยช่าย
ไม่ใช่ร้านกุ้ยช่ายร้านหมูสเต๊กมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อันเดียวกัน กุ้ยช่ายกับหมูสะเต๊ะอยู่ด้วยกัน แม่
อ่ะ อันนี้ชื่อคุณณัฐกฤตตาพันวงศ์นั่นเองนะคะ คือของเนี่ยเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย จริงๆอ่ะเพียรแต่งชุดนี้มาเพื่อจะแบบว่าถ่ายรีวิวถูบ้าน เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ซักผ้าถูบ้านปรับผ้านุ่มเข้ามาอีก แต่ว่าพอดีมีของกินมาส่งเราก็ต้องรีบกินก่อนอื่นให้ออลี่เทน้ำมาชิมเลยค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะ ไอซ์ลาเต้ Have a nice day คุณเพียรส่วนของออลี่เป็น
ชาเขียว
ชาเขียวนะคะ อันนี้ก็คือเปิดสดๆเลยนะ นี่เลยค่ะ นี่กล่องแรกนะคะนี่
อุ้ย น่ากินอ่ะ
มีขนมปังต่างๆ
โอ้
นี่
ส้มเป็นลูกเลยอ่ะ
เค้กสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ
อันนี้
โอ้ยน่ารักมา
โอ้ยมีโน้ตด้วย
ก ขอบคุณพี่เพียที่ช่วยรีวิวให้นะคะ ทานให้อร่อยนะคะ นี่มีจดหมายน้อยมาด้วยนะจ๊ะ
ดูหน้า
น่า
อันนี้คือ
รักมา
โอ้โห
ก เยอะมาก อ่ะได้เวลาชิมแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็แอบพักเบรกไปนะคะ เพื่อแบบเป็นการ insert ภาพอีกรอบก่อนที่หน้าตามันจะโดนเราทำร้ายนะคะ เมื่อกี้เจ้าของร้านค่ะ เขาแบบ inbox มาย้ำอีกรอบว่าจริงๆน้องคนนี้
อืม
เขาจะหน้าตาดีมากครัวซองอ่าบลูเบอรี่นะคะ
ชีส
แต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนจะโดนความร้อนนะ ชีสจริงๆมันต้องวางอยู่เป็นแผ่นๆอ่ะเขาส่งรูปมาให้เราดูด้วยนะ
น้องละลายหมดเลย
น้องก็เลยโดนแกครัวซองบลูเบอรี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ข้างๆนะว่าหน้าตาจริงๆแล้วเป็นไงปึ้งอ่านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความอร่อยไม่ได้หายไปไหนแน่นอน มาช่วยกันชิมดีกว่าออยลี่ กินอะไรก่อนดีอ่ะ กินอะไรถึงจะงามแสนงาม ซึ่งจะชิมทุกชิ้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า คือถ้าเรากัดทุกอันก็เสียดายใช่ไหม
อ่ะ
เราก็อยากเก็บไว้ทานแล้วก็ไปฝากเพื่อนบ้านฝากเพื่อนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะกินไม่หมดแน่เลย
กินไม่หมดแน่ เราก็น่าจะ ชิมได้เป็นบางอย่างนะคะ ขอชิมเค้กส้มก่อนนะคะ นี่ เค้กส้มหน้านิ่ม
เค้กหน้านิ่ม
แต่เพี้ยนน่ารัก
ออยลี่น่ากลัว อืม
เลิศไหม
อืม
ต้องบอกว่าน้องอ่ะ เหมือนจะแบบว่า เพิ่งเปิดกิจการได้ไม่นานแล้วก็ฝึกทำนะ แล้วคิดดูว่าเปิดร้านมาปุ๊บโดนโควิดจบเลยนะคะ
โควิด
อร่อย
ไม่หวานไปอันนี้คือเลิศเนี่ย
อืม
ช็อกโกแลตเอามาเอาสักอย่างเอาอะไรดี
อัลมอนด์ก็ได้ อืม
บึ้มลงไปเนี่ย
นี่นะคะแขนเธอไม่ยาวพอนี่ต้องแขนฉัน เอ
บึ้บ
อ
ต้องบีมันต้องบี
หยิบค่ะ ต้องบีค่ะ อุ๊ยนิ่มมาก
อุ้ยมันมีไส้ข้างในอีกอ่ะ
ใช่ ขนาดมันแบบว่า อุ๊ยผ่านการเดินทางมา กินแบบผู้ดีไม่เป็นน้องเราเนี่ย จริงๆเราถนัดอาหารอีสานปลาแดกปลาร้าซื้อนี่เมนูนี่ก็สิเว้าบ่ถือนอเพราะว่ามีแต่แบบว่าภาษาลำๆ
เรียกว่ามาจากกระดองเบอร์
เออเลยกำลังเบอร์
เออกระดองเบอร์
ลองก็บ่ถือ
อืม
อันนี้อร่อยมากแม่ทุกคน
อืม
อืม
พูดได้เลยว่าไม่เคยกินครัวซองที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน
อืม ครัวซองอันนี้เลิศดีออลลี่จะได้ชิม
มันแซ่บอะมันอร่อยอะทุกคน
ก็จะได้ชิมอย่างอื่นบ้าง เอาอันอื่น เอาที่ไม่มีไส้ดู ต้องเบรกเอาไหมนะไห่ซิมเข้ามาซิมเหมือนคือว่าแม่ให้กินเหมือนอัน ต่อเรื่องนี้นะคะ ความมีทีมงานเยอะไงออลลี่เพียสเพียสออลลี่ออลลี่เพียสเพียสออลลี่ เข้ามาซิมเพื่อมันเหมือนอันได้ลูก อันนี้ใส่ยังไง
ไม่มี
ไม่มีไส้แต่นิ่มครัวซองนิ่มอืมอาคิราคาเฟ่ฝากด้วยนะคะ
ของก็อร่อย อืม
ชื่อนี้ เอออันนี้เลิศ
อืม
ชิมอะไรอีกดีอ่ะ นี่ไหม บานอฟฟี่
บานอฟฟี่
บานอฟฟี่ค่ะทุกคน คือจังเด่นหนังอินเดียปะ อืมอุ้ยกล้วย
แล้วคิดดูว่าจะตัดคลิปนี้ตอนกี่โมง
อืม อืม
ยังไงแม่
ต้องไปแช่อย่างนี้นึงมันแอบละลายแล้ว
อืมอืม
น่าเธออยากกินมากอ่ะ
อืมรู้ได้ยังไงเธอมองในกล้องเหรอแม่
อืม แล้วก็ใส่ตู้เย็นมาละลาย
อืม น้องละลายแล้วอ่ะ
อืมแซนด์วิชดีกว่า ต่อ เอาละครึ่งนะ เดี๋ยวนะคะคือแบบรบกวนส่งให้รีวิวแบบเสื้อผ้า เครื่องประดับเพชรพลอยของใช้ในบ้านก็ได้เพราะว่าของกินแน่นมากค่ะตอนนี้ ของกินก็คือแบบเยอะมากโชว์ไส้ก่อนโชว์ไส้ นางอินเดียอีหลีวะเอา
บี บีโช
นี่ค่ะ นางอินเดียอีหลี
เฮโดละเฮโด
ใคร ก็ ฉันก็ว่าออยลี่มันมองอะไรระหว่างที่เราถ่ายค่ะมีผู้ชายหุ่นล่ำใส่ชุดวิ่งวิ่งผ่านหน้าบ้านฉันก็ว่าออยลี่มันมองอะไร
เรียกเขามากินด้วยเพื่อนบ้าน
เออเอาไปฝากผู้ชายแถวนั้นได้ไหมอะย้ำนะเพื่อนบ้านผู้ชายอะ ถ้าไดเอทอยู่
อันนี้คือเลือดใช่ไหม
อันนี้คือเออมันเยอะมากกาแฟก็อร่อยแซนด์วิชเขาแถมไอ้นี่มาด้วยน้ำสลัดแต่เราไม่ได้ราด
อ่ะ ไม่ได้ได้หนึ่งมีความพริกไทยนิดนึง
เออเป็นตาแสบอยู่
อืมอิ่มแล้ว
อืมนี่แหละมื้อเย็น ตอนนี้เราถ่ายตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เอาล่ะมันอิ่มไปต่อไปไหนแล้วคุณผู้ชมมื้อน้ำสลัดเลิศ เป็นสูตรของที่ร้านเลย อาคิรา bakery นะคะ เพียต้องขออนุญาตด้วยพอดีว่าแบบส่งมาให้รีวิวเยอะมากก็เลยจะเอาไปฝากพี่ๆน้องๆรปภในหมู่บ้านด้วยนะคะก็ถือว่าเจ้าของร้านก็ได้บุญร่วมกันนะคะ ใครมากดไลค์ก็ให้ได้บุญนะ พอดีพี่ทำช่อง YouTube อยู่แล้วลูกค้าส่งขนมมาให้รีวิวเยอะมากเลยเอาไปฝากด้วย ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมาดามเพี๊ยชด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ